สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ ชื่นชอบและศรัทธาในพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็พบเจอกันอีกเช่นเคยกับเช้า วันเสาร์นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้ผมได้อะไรมา แบ่งปันนะครับ พวกพี่ๆบ้างนะ เป็นพระย่อยๆนะพี่นะ พระย่อยๆนะครับ ไม่แพงนะพี่ เน้นไว้ใช้พุทธคุณนะครับ ไม่แพงเป็นพระย่อยๆนะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่ รูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะ ปี22นะครับ <coughs> อันนี้ออกที่วัดท่านเลยนะครับ ปี22นะ ออกที่วัดหลวงปู่นะครับ เป็นกระดาษหนังไก่นะครับ จะขึ้นประหลอด นะเวลาเอียงเอียงเนี่ย เวลาเอียงแล้วส่องเนี่ยจะขึ้นผิวจะขึ้นประหลอดนะครับ ใบ รูปภาพต้องมีความคมชัด นะครับ มีของเก๊มากมายนะพี่นะ ของเก๊ทำออกมามากมายหลาย หลายฝีมือนะ หนึ่ง ให้ดูที่ความคม ให้ดูที่ความคมชัดนะครับ นะ สอง ตัวยันด้านหลังตัวหนังสือนะครับ เนี่ยกระดาษสาจะเป็นยุ่ยๆนะพี่นะ ข้างหลังเนี่ย หมึกก็เริ่มจาง ไปตามกาลเวลา อันนี้เลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้เลยนะ พร้อมขึ้นคอให้เลยครับ แท้ทันนะพี่นะ ออกวัดท่านเลยนะ แบ่งปันที่1,200ผมส่งนะพี่เลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้เลยนะ อันนี้คือแท้ทันนะครับ รูปถ่ายปี22นะ ออกวัดประดู่ฉิมพลีนะพี่1,200เลยนะครับ รวมส่ง มาดูองค์ต่อไปครับ อันนี้เป็นขุนแผน นะฮะ ออกวัดเนี่ยวัดรัตนชัย หรือวัดจีนนะครับ เป็นพิธีปลุกเสก เป็นพิธีปลุกเสกพิธีอะไรนะจตุรพิธพรชัยนะครับ เป็นพิธีปลุกเสกจตุรพิธพรชัยนะ เกจิชื่อดังมากมายร่วมปลุกเสกหนึ่งในนั้นก็มี หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะ ที่ผมจำได้นะครับ หลวงพ่อนายนะณสมัยนั้นนะ เกจิชื่อดังมากมายนะร่วมเสกนะครับหนึ่งในนั้นมีหลวงพ่อกวยนะฮะ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค นะครับ ร่วมปลุกเสกนะ เป็นพระที่น่าใช้มากนะพี่นะไม่แพงนะหลักร้อยนะ หลักร้อยนะครับแต่ว่า พิธีปลุกเสกเนี่ย พิธีปลุกเสกสุดยิ่งใหญ่นะ สุดยิ่งใหญ่อลังการนะปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะ หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อนายอะไรนะวัดบ้านแจ้งนะ ที่ผมจำได้นะ แล้วก็เกจิชื่อดังนะครับอีกมากมายหลายเกจินะครับที่ร่วมเสก แบ่งที่นะครับแบ่งปันที่800นะพี่นะ800รวมส่งนะพี่นะ800รวมส่งนะครับ พระแท้ดูง่ายๆนะพี่พิธีปลุกเสกสุดยิ่งใหญ่นะฮะ โอเคมา รายการต่อไป วันนี้เราได้มาไม่เยอะนะพี่ได้มานิดไม่กี่องค์ นะย่อยๆ อันนี้เป็นเหรียญ แอปเปิลนะครับ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดวัดกันหลงนะครับ เหรียญนี้โดยรวมก็ยังถือว่าสวยอยู่ นะ ประสบการณ์ก็ มากมายนะครับของเหรียญ รุ่นนี้นะ ประสบการณ์มากมายนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะรุ่น เหรียญเนี้ยก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับ ดูตัวยันตัวหนังสือนะพี่ เหรียญนี้เดิมทีเลี่ยมกันน้ำนะ เลี่ยมกันน้ำไว้แต่ว่าผมแกะนะครับ ผมแกะกรอบออกมาดูเพื่อที่จะดู ร่องรอยตัวตัดนะครับ เพราะว่ามันมีเก๊ มากมายนะครับ ตัวตัดต้องแบบตัดแบบขาดครึ่งนะพี่นะ อันนี้มัน โดนน้ำยา ที่เขาเคลือบ น้ำยาที่เขาเลี่ยมอะครับ ตามขอบมันก็เลยเบลอๆหน่อยไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ก็ยังเห็นร่องรอยการตัด แบบขาดครึ่งนะพี่นะเนี่ย นะ เนี่ย จะเห็นร่องรอยการตัดแบบขาดครึ่งนะ ต่อโค้นนะรุ่นเหรียญนี่ต่อโค้นนะพี่นะ ต่อโค้นตกหน้าอกนี่นะฮะ สภาพนี้นะครับพี่ถ้าอยู่พื้นที่ก็ต้องมี 4,000 ขึ้นนะ ต้องมี 4,000 ขึ้นนะครับ นี่นะครับให้ดูจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคือ ด้านหลังหูเหรียญเนี่ย ผิวด้านหลังหูเหรียญเขาจะเป็นผิวมะระ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นแท่งเป็น เหมือนตัวผดอ่ะเนี่ย เห็นไหมครับ ขอบเหรียญน่ะเห็นไหมขอบเหรียญ ด้านหลังเนี่ยหรือไม่หูเหรียญเนี่ยเขาจะเป็นผิวมะระนะครับเนี่ย เขาจะเป็นผิวมะระนะวิธีสังเกตนะ แล้วก็ตามขอบเหรียญนะจะเป็นขอบปิ้นนะครับเห็นไหม เป็นขอบปิ้นนะครับเนี่ย นะวิธีสังเกต โดยรวมก็ยังถือว่าสวยอยู่นะพี่นะ จมูกก็มีโดนนิดหน่อยนิดนึงนะครับแต่ก็ยังไม่น่าเกลียด โอ้ย อากาศ <coughs> เปลี่ยนแปลงนะพี่ เลยทำให้เป็นหวัด <coughs> เหรียญนี้ถ้าอยู่ในพื้นที่นะพื้นที่เขาเล่นสภาพนี้ก็ต้องมี 4,000 ขึ้นนะพี่นะ แต่ผมแบ่ง ผมได้มาไม่แพงผมก็แบ่งไม่แพงนะพี่นะผมก็บวกไม่แพงนะ ผมแบ่งเหรียญนี้ผมแบ่งที่ 3,500 นะพี่ 3,500นะครับรวมส่ง <coughs> นะ โดยรวมก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับต่อโค้ดนะ 3,500 รวมส่ง นะครับ รับประกันแท้ทุกรายการนะพี่3,500 รวมส่ง รับประกันแท้ทุกรายการนะครับ มาดูองค์ต่อไป หลวงปู่พรหม นะอะไรเนี่ยชินสี นะครับ ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมา วัดดอกไม้นะครับเหรียญ <coughs> ออกวัดดอกไม้นะครับ ปี15นะครับหลวง ปู่โต๊ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อเต๋นะครับร่วมปลูกเสก เหรียญนี้แดงแดงอยู่นะพี่นะเนี่ย ยังมีผิวไฟแดงๆอยู่นะครับ จมูกแทบไม่โดนนะพี่นะ เนี่ย จมูกแทบไม่โดนเลยนะ ตอนแรงๆก็เกือบ 2,000 นะพี่นะพันกว่าเกือบ 2,000 นะครับต้องมีนะ ต้องมีพันกว่าเกือบนะครับพันกว่าเกือบ 2,000 นะถ้าได้สวยนะตอนแรงๆนะครับ ตอนเศรษฐกิจดีๆหน่อยแต่ตอนนี้ก็ไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ถึงนะก็ ตอนนี้พร้อมเลี่ยมเลยนะพี่ ขึ้นคอได้เลยเนี่ยเอา900นะครับ เอา900รวมส่งนะครับ มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเต๋นะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับ มีประวัติการสร้างชัดเจนนะพี่นะ ห้อยเหรียญเดียวได้3หลวงปู่นะครับ นะ ห้อยเหรียญเดียวได้3หลวงปู่เลยนะครับพุทธคุณ นะ ยังแดงๆอยู่นะพี่นะมีผิวไฟแดงๆอยู่นะ นะ โอเค นะครับ900รวมส่งนะพี่ เรียบให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับ เอาไว้ใช้พุทธคุณนะ มาดูรายการต่อไปนะครับ นี่มาพร้อมกล่องเลย จมูกแตะนิดนึงนะพี่เนี่ย แตะนิดหน่อย ตอกหมายเลขนะครับ 2,500 นะครับโค้ด ครับ หลวงปู่หลิวนะครับเป็นเขาเรียกว่าทองม้วนนะ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเนี่ย รุ่นนี้จะสร้างไม่เยอะนะพี่นะ วัดไร่แตงทองนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างไม่เยอะ นะครับ เสา5 2540นะครับ นะ เขาจะเรียกว่าเหรียญทองม้วนนะคำว่า ทองม้วนนะครับ โอ้ยดูความคมนะครับ เป็นกระแสเหรียญปั๊มนะพี่นะดูง่ายๆเลยนะ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วหรือเนื้อดีบุก นะ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยพี่ สวยกิ๊บเลยนะครับ นะนี่ครับ เอา 1,500นะครับ 1,500นะครับ 1,500รวมส่งนะครับ พร้อมกล่องเลยนะพี่รุ่นนี้สร้างน้อยนะ สร้างไม่เยอะนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับนะครับ สวยนะครับ รุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะพี่ทองม้วนนะครับ เนื้อตะกั่วนะ หมายเลข 2,500นะ 2,500เอา 1,500รวมส่งนะครับ อันนี้เป็นหลวง อะไรนะหลวงปู่หลิวเอ้ยไม่ใช่โทษทีครับ หลวงพ่ออีเหรียญพ่ออีนะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ มาแบบเป็นชุดอย่างนี้เลยนะปี 5อะไรเนี่ย2553นะครับ ที่ระลึก111ปี วัดสัตหีบนะครับชลบุรีนะ ปี53ก็ ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ย ปีนี้66ผ่านมา13ปีแล้วนะครับ หลวงพ่ออีไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นย้อนยุคหรือ เป็นเหรียญรุ่นย้อนยุคอะไรก็แล้วแต่นะของพระของท่านนี่จะมีประสบการณ์นะครับ ของหลวงพ่ออีนะครับนี่มาเป็นชุดเลยนะ นี่เป็น ฝาบาท อัลปาก้านะครับทองแดงนะครับ ฝาบาทอัลปาก้าทองแดงนะครับ เอา900นะพี่นะ มาเป็นชุดนี้เลยนะครับ900นะพี่900รวมส่งเลยนะครับ โอเค900นะครับ พระหลวงพ่ออีนี่ดีทุกรุ่นนะ ย้อนยุคอะไรก็แล้วแต่จะมีประสบการณ์นะครับ มาดูองค์สุดท้ายนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆนะพี่80 ปีกรมตำรวจนะครับ เนี่ย เป็นเนื้อเงินขัดเงานะพี่ ให้ดูนะครับ นี่ อันนี้ จะนิ้วทะลุนะพี่นะเนี่ย นิ้วจะทะลุนะนิยมนะ เส้นคอก็ เดี๋ยวให้ซูมให้ดู นี่เนี่ย3 เส้นนะบางๆแล้วนะพี่นะแต่ยังติดอยู่นะ เส้นคอ3 เส้นนะครับ ยังติดอยู่นะครับ แล้วก็นิ้วเนี่ยนิ้วทะลุนะพี่นะเห็นไหมครับ แล้วนี่เนี่ยนิ้วทะลุนิยมนะพี่นะนิยมสุดเลย นะครับ คอ3 เส้นนะเนี่ย ยังติดอยู่นะพี่นะ ยังติดคอ3 เส้นอยู่นะนี่ พระองค์นี้ นะครับต้องแจ้งก่อนว่าเจ้าของเดิม เขา เช็ดผิวมาหน่อยนึง เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เป็นคนเล่นพระเนาะ เขาไม่ได้เป็นคน เล่นพระนะครับเขาก็เลยไม่รู้ว่า เฮ้ย เขาบอกว่าอันนี้ครับ ก็เห็นมัน ดำนะด้วยความซื่อนะเห็นดำไม่สวย เห็นเป็นคราบดำเยอะเขาก็เลยเช็ดหน่อยนะครับ เช็ดทำความสะอาดหน่อยให้มันดูสวยๆดูขาว <laughs> นะฮะ ด้วยความที่เขาไม่ใช่คนเล่นพระนะ ชาวบ้าน เขาก็เลยเนี่ยเขาเห็นบอกเป็นคราบดำๆตามซอกตามอะไรดูแล้วไม่สวยนะเขาก็เลยด้วยความซื่อนะ ด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่รู้นะฮะเขาก็เลยเอา อะไรนะ ไอ แปรงสีฟันแปรงสีฟันมาแบบปัดๆนะครับให้ขาวๆนะ เขาบอก เหมือนเป็นคราบดำแล้วไม่สวยก็เลยจัดการ เอามาปัดนะครับทำความสะอาดนะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะว่า เขาทำความสะอาดผิวมานะพี่นะนี่เนี่ยมันเขาบอกว่าจะเป็นคราบดำตามซอกเงี้ย เขาดูแล้วว่ามันไม่สวยเขาก็เลยเอาแปรงมาปัดๆนะครับเนี่ย นะต้องแจ้งก่อนแต่ก็ ถ้าคนที่ไม่ซีเรียสเอาไปใช้ก็ไม่มีปัญหานะครับพุทธคุณเหมือนเดิมนะพี่นะ เป็นเงินขัดเงานะ ดูหมายเลข สามอะไรเนี่ย232879พี่นะ เนี่ย232879นะครับ เงินปัดเงานะพี่ เนื้อเงินปัดเงานะ ดูง่ายๆนะครับ เนี่ยคอยังติดอยู่3เส้นอยู่นะครับ แล้วก็นิ้วทะลุนะพี่นะเนี่ย นิ้วทะลุนิยมสุดเลยนะ ทำความสะอาดผิวมาหน่อยนึงนะครับแต่ว่าได้นิยมสุดนะ ได้นิยมสุดแล้วก็มาพร้อมกล่องเดิมๆนะพี่นะ ผม แบ่งไม่แพงนะครับ แบ่งไม่แพงนะ ปกติถ้าเกิดว่า ไม่ได้ทำความสะอาดผิวมาเนี่ย ถ้าแบบนิยมอย่างนี้นะ เกือบหมื่นนะพี่นะพร้อมกล่องนี้นะแต่นะ ผมเอาแค่ 5,900 นะพี่นะ ผมเอาแค่ 5,900 นะพี่นะ เนี่ยยังสวยอยู่นะพี่นะ ถ้าเราเอาไว้ใช้ก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องเขาเช็ดมานะพี่ พุทธคุณเหมือนเดิมนะพี่นะ ได้บล็อกนิยมด้วยนะ ราคาแค่ 5,900 นะพี่พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะ นะครับ ถ้าเดิมๆถ้าไม่มีเช็ดผิวถ้าเป็นบล็อกคอ3เส้นแล้วนิ้วทะลุอย่างเงี้ยนะ ต้องเกือบหมื่นนะพี่นะ หรือไม่ก็หมื่นนะครับบางคนขายหมื่นเลยนะ แต่ผมแบ่งที่ 5,900 นะพี่ 5,900 นะครับไม่แพงนะ ได้นิยมสุดนะพี่นะ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยครับ โอเค ใครสนใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับหรือโทรมานะครับทางเรามีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ ทางเรามีจัดเก็บเงินปลายทางนะครับขอแค่ลูกค้ารับของนะครับ ไม่กล้าโอนแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเผื่อมี คลิปหน้าเผื่อมีอะไร มันจะได้แจ้งเตือนแล้วก็ไม่พลาดนะครับเผื่อ มีอะไรมาแบ่งปันอีกนะครับจะมีทั้งย่อยทั้งหลักส่วนมากจะเป็นย่อยๆนะพี่ หลักๆก็ ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า ถ้ามูลค่าที่แพงก็ บางทีเราเอามาก็ออกยากนะครับ พูดกันตรงๆเลยบางที พระราคาหลักหมื่นเงี้ยก็ออกยากนะครับออกมาเพราะว่า เศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ย มันคนเซฟเงินนะครับ เขาก็เลยหันมาเล่นแบบรุ่นแบบย่อยๆนะฮะเอาไว้ใช้พุทธคุณนะ ฉะนั้นผมถึงจะไม่ค่อยเอาพระที่มี หลักๆมาลงเพราะว่ามาแล้วก็ ไม่ค่อยได้ออกพูดตรงเลยไม่ค่อยได้ออกก็เลย ส่วนมากก็เป็นพระย่อยๆนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ทิ้งท้ายนะพี่นะถ้าใครมี ท่านใดมีพระหลวงปู่ทิมนะครับแล้วก็ สายหลวงปู่โต๊ะนะครับ ส่งรูปมาได้เลยนะพี่นะถ้าอยากออกนะครับ ส่งรูปมา ผมดูผมชอบ ตกลงราคากันนะครับ ไม่ต้องรับประกันผมนะครับ ขายผมแล้วสบายใจได้นะครับไม่มีคืนนะฮะ ไม่มีงอแงนะ ไม่มีคืนไม่มีคืนคือ ผมซื้อแล้วจบ แต่ผมขายให้ลูกค้าผมจะรับประกันนะครับ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนฝากด้วยครับ <coughs> โทรนะครับ 0990091164 นะครับถ้าสนใจรายการไหนหรือไม่ก็แอดไลน์ ที่เบอร์ 0990091164 นะครับ ขอบคุณครับ